อ่ะวันนี้ในชั่วโมงวิทยาการคำนวณรอบที่แล้วเราเป็นให้การใช้เหตุผลเชิงตรรกะใช่ไหมคะโดยคุณครูให้เด็กๆมีปัญหาให้อีกหนึ่งข้อใช่ไหมคะที่บอกว่าคุกกี้หรือว่าช็อกโกแลตอันไหนแพงกว่ากัน ส่วนในชั่วโมงนี้เราจะมาต่อกันคุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะอ่ะคุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำเปิดแบบ เอาสมุดขึ้นมาเลยนะคะเขียนลงในสมุดเลยเนาะคุณครูมี ใบงานนะคะการเว้นระยะห่างอ่ะเขียนลงไปเลยใบงานที่ สามจุดสอง เฉลยตรงนี้ไม่มีนะคะ ใบงานที่ สามจุดสอง การเว้นระยะห่างอ่ะเด็กๆเขียนลงสมุดลงไปคนไหนเขียนเสร็จเรียบร้อยบอกนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยกันแก้โจทย์ปัญหาพร้อมอธิบายวิธีคิดว่า ม้านั่งตัวหนึ่งในสวนสาธารณะนั่งได้ทั้งหมด สิบเอ็ด คน ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดจึงต้องนั่งเว้นระยะห่างกันทำให้เกิดที่ว่างระหว่างคนสองคน อ่ะเขียนลงไปก่อนนะคะ เขียนลงในสมุดนะลูกเพราะเราไม่ได้เจอกันไม่ได้เอาใบให้นะอะไรนะลูก
ครูครับไม่ต้องวาดรูปเหรอครับ
วาดค่ะ เขียนตัวหนังสือไปก่อนแล้วค่อยทีวาดรูปทีหลังนะคะอ่ะ ใบงานที่ สามจุดสอง เว้นระยะห่างให้เด็กๆเขียนลงในสมุดเลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนลงในสมุดแล้วคนไหนเขียนโจทย์เสร็จเรียบร้อยบอกค่ะเดี๋ยวครูจะได้ให้ไปดูข้างล่างต่อนะคะ วันนี้วันที่
ครูครับ เขียนตัวหนังสือสีดำด้านล่างไหมครับ
ใช่ค่ะเขียนค่ะ เขียนหมดเลยนะคะ ไปงานที่ สามจุดสอง เว้นระยะห่างเราจะมาต่อด้วยมีโจทย์ปัญหาให้และเด็กๆจะต้องอธิบายเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมในใบงานอันเก่าที่คุกกี้กับช็อกโกแลตใช่ไหมคะแต่อันนี้เขาเปลี่ยนจากคุกกี้กับช็อกโกแลตเป็นม้านั่งอ่าม้านั่งในสวนสาธารณะ นั่งได้ทั้งหมด สิบเอ็ด คน ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราก็ต้องมีการเว้นระยะห่างกันใช่ไหมคะเขาบอกว่าจึงต้องนั่งเว้นระยะห่างกันทำให้เกิดที่ว่างระหว่างคนสองคนอ่ะเขียนโจทย์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวครูให้ดูโจทย์ข้างล่างต่อค่ะ อ่ะเสร็จหรือยังคะตัวหนังสือโจทย์เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ยังครับ
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะคนที่เข้ามาใหม่เนาะ อ่ะเขียนโจทย์ลงไปนะคะ เอ้าครูไปแอดใครเข้ามาเนี่ย อ่ะเขียนเสร็จหรือยังคะ
แล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ะวาดรูปลงไป
แล้วครับ
มานั่งนั่งได้ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวในสวนสาธารณะแต่ตอนนี้เขาบอกให้เว้นระยะห่างเพราะว่ามันมีโควิดอ่ะวาดรูปลงไปนะคะ
ครับระบายสีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตกแต่งให้สวยงามเลย
ครับผมวาดหน้า แบบครึ่งหน้าที่เหลือได้ไหมครับ แล้วอีก ให้ที่ไปตอบอีกหน้า
ไม่ไม่ต้องวาดเยอะขนาดนั้นหรอกตังทอนอันนี้วาดรูปประกอบเฉยๆไม่ต้องวาดใหญ่ขนาดนั้นวาดนิดเดียวพอ พอประมาณก็พอไม่ต้องวาดใหญ่ครึ่งหน้าหรอกลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่าโอเคค่ะอ่ะมาดูคำถาม เขาบอกว่าม้านั่งตัวนี้จะนั่งได้กี่คน
ครูครับผมไม่ได้ยินเสียงครูครับเสียงครูเบามากเลยครับ
จริงเหรอได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ดาวไปเดือน
ได้ยินไหมคะ
ผมได้ยินครับ
เออ
หนูได้ยินชัดเลยค่ะ
เออของครูก็ว่าของครูไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครูครับได้ยินแบบเบาๆครับ
ตัวเองเบาเสียงหรือเปล่าตังทอน คนอื่นได้ยินปกติใช่ไหมเสียงดังไหม
เสียงดังค่ะ
เสียงปกติ
โอเคค่ะอ่ะ มาดูคำถามเขาบอกว่ามานั่งตัวนี้จะนั่งได้กี่คนจงบอกจำนวนมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ คำตอบและวิธีคิดใส่ให้เรียบร้อยนะคะมานั่งตัวนี้จะนั่งได้กี่คนจงบอกจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เขาบอกว่ามานั่งตัวเนี้ย ปกติมันนั่งได้ทั้งหมดสิบเอ็ดคน แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดช่วงโควิดต้องมีการนั่งที่เว้นระยะห่างกันเขาเลยถามว่ามานั่งตัวนี้ถ้ามันมีการเว้นระยะห่างมันจะนั่งได้กี่คนเท่าที่มันจะนั่งได้มากที่สุดเขียนคำตอบและวิธีคิดให้คุณครูด้วยคิดจากอะไรพร้อมกับวาดแผนผังการนั่งให้คุณครูด้วยนะคะพร้อมกับวาดแผนผังการนั่งให้คุณครูด้วยจะนั่งเว้นยังไงด้วยเขียนแผนผังทั้งหมดกี่ตัวกี่โต๊ะทั้งหมดสิบเอ็ดคนใช่ไหมคะแล้วเราจะเว้นระยะห่างยังไงแล้วมันจะนั่งได้ทั้งหมดกี่คนเท่าที่มากที่สุดอ่ะเขียนมาพร้อมอธิบายและใช้วิธีคิดอะไรคิดจากอะไรเอ่ยตอนนั้นคุณครูปริ้นใบอะไรนะใบความรู้ให้เด็กๆหรือยัง
ปริ้นให้แล้วค่ะ
อ่าเอาให้แล้วใช่ไหมคะติดสมุดหรือยังลูกเอาติดสมุดหรือยังคะอ่าคำว่าเด็กๆจะคิดจากอะไรหนึ่งประสบการณ์ใช่ไหมคะที่ครูบอกเด็กๆเคยเห็นที่เขาอ่าเอาไปเว้นระยะห่างถ้ามันสิบเอ็ดคนแล้วถ้ามันเว้นระยะห่างหนึ่งถ้ามันเว้นระยะห่างกันมันจะได้ทั้งหมดกี่คนที่จะนั่งได้ใช่ไหมคะต่อไปใช้กฎเกณฑ์ได้ไหมอ่าเขาบอกว่ามันต้องเว้นระยะห่างแต่มันมีทั้งหมดสิบเอ็ดคนเราจะเว้นยังไงพร้อมกับวาดแผนผังด้วยนะคะแผนผังให้เรียบร้อย
ติดแล้วครับ
ครับผมยังโจทย์ข้างบนไม่
พร้อมกับวาดแผนผังการนั่งให้เรียบร้อยนั่งยังไงตรงไหนจะเว้นตรงไหนจะให้คนนั่งให้เด็กๆวาดแผนผังมาด้วยนะคะเขียนลงไปด้วยว่าแผนผังการนั่งอ่ะแผนผังการนั่งจะนั่งยังไงอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะคุณครูให้อันนี้แป๊บหนึ่งนะลูกเด็กๆเขียนแผนผังการนั่งให้คุณครูด้วยนะคะจะเว้นยังไงจะนั่งตรงไหนจะให้เขานั่งยังไงเขียนให้เรียบร้อยนะคะวาดมาด้วย คำตอบตอบลงไปในกล่องข้อความเลยนะคะ วาดกล่องข้อความให้เรียบร้อยว่ามันจะนั่งได้ทั้งหมด กี่คนมากที่สุดให้มันได้มากที่สุดหกคนเจ็ดคนแปดคนเก้าคนเขียนมาแล้วเด็กๆคิดยังไง ทำไมถึงบอกว่าเท่านี้อ่าทำไมถึงบอกว่าได้สามคนคิดได้ยังไง อ่ะได้หรือยังเอ่ย ปพีณภัทรได้กี่คนปพีณภัทรคิดว่าจะนั่งได้ทั้งหมดกี่คน
ครับลำโพงมันไม่ค่อยได้ยินนะครับ
อ๋อโอเค ลักษิกาลักษิกาคิดว่าจะได้ยินเออได้ยิน <laughs> จะนั่งได้ทั้งหมดกี่คนลูก ลักษิกาได้ยินคุณครูไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อ่ะคุณครูถามว่าได้นั่งได้ทั้งหมดกี่คนลูก หนูคิดว่าจะนั่งได้ทั้งหมดกี่คน เขียนแผนผังการนั่งมาด้วยนะคะจะนั่งยังไงให้เขานั่งยังไง หนึ่งตัวนั่งได้สิบเอ็ดคนแต่ถ้าต้องเว้นระยะห่างจะได้ทั้งหมดกี่ตัว
ครูครับผมวาดคนไม่พอผมขอเขียนเป็นป้ายได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ผมเขียนวาดคนไม่พอครับผมขอเขียนเป็นป้ายคนที่หนึ่งคนที่สองได้ไหม
ครูครับขอดูข้างบนหน่อยครับ
ได้ว่าเป็นสัญลักษณ์วงกลมสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้ลูก
ครูครับขอดูข้างบนหน่อยครับ
ว่าเป็นสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดรูปคนนะลูก ว่าเป็นเกาะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรได้หมด ให้แทนนะคะ ให้แทนเป็น ที่นั่ง
ครูครับได้ยินแล้วครับ
โอเคครับ ว่าเป็นสัญลักษณ์แทนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องว่าเป็นคนเป็นเป็นคนทั้งสิบกว่าคนนะลูก ว่าเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้นะคะ วงกลมได้ ให้เป็นแทนที่นั่งนะคะ โอเค
ครูครับของผม เป็นหนึ่งหน้าใช่ไหมครับผมจะต่อผมต่อ
ได้
อีก หน้านึง
ได้ค่ะต่ออีกหนึ่งหน้าได้เลย ได้หรือยังคะ ได้หรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะได้กี่คนลูกนั่งได้สูงสุดกี่คน
ห้าคนครับ
อ่า
ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือว่าวันเออพรุ่งนี้มาส่งนะคะ วันพรุ่งนี้เรามาดูซิคุณครูจะตรวจดูซิเด็กๆให้เหตุผลว่ายังไง
ครับแผนผังทำแบบไหนนะครับ
อะไรนะคะ
แผนผังทำเป็นแบบไหนเหรอครับ
แผนผังทำเป็นแบบไหนวาด เป็นวงกลมสิบเอ็ดอันก็ได้สี่เหลี่ยมสิบเอ็ดอันก็ได้ให้เป็นแทนที่นั่งลูกแทนที่นั่งเฉยๆระบายสีด้วยนะคะว่าจะให้เขานั่งตรงไหนถ้ามันต้องเว้นระยะห่าง
ครับถ้าเป็นวงกลมสิบวงในวงกลมมีสิบเอ็ดช่องใช่ไหมครับแล้วคนนั่งห้าคนก็ระบายสีห้าอันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
หนูจะเว้นยังไงอ่ะ ก็เว้นถ้ามันตรงเว้นก็ไม่ต้องระบายสีก็ได้เราทำระบายสีให้แทนที่นั่งนะคะว่าจะให้เขานั่งตรงไหนได้บ้าง ว่าไหนคือที่นั่ง
ก็วิธีคิด ก็เขียนด้วยใช่ไหมครับวิธี
วิธีคิด วิธีคิดคิดยังไงตังทอนต้องเขียนว่าวิธีคิดวิธีคิดที่ตังทอนจะบอกคุณครูอะ ทำไมถึงตอบว่าได้ห้าคนแล้วตังทอนบอกว่ามันจะต้องนั่งยังไง
ก็จะบอกว่า จะบอกว่าเอาสองหารนี้ได้ไหมครับไม่ได้
ได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย
ที่คิด
แล้วแต่เหตุผลของตังทอนเลยตังทอนจะบอกเหตุผลของครูว่ายังไง
ครับ ของผมเขียนในหนึ่งหน้าแต่ว่าอีกผมว่าจะเขียนต่อหน้าอีกหน้าหนึ่งเขียนไปแล้วครับ
ได้เขียนได้เลยค่ะ เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ได้กี่คนคะ
ได้หก
ผมได้ห้าคนครับ
อะไรนะคะ
หนูได้หกคนค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวจะไปดูวิธีคิดซิบอกว่าคิดยังไง
ผมบอกว่าเอาสองหารสิบเอ็ดได้ห้าเศษหนึ่งแบบนี้ได้ครับ
ได้ได้หมดเลยค่ะ นั่นคือเหตุผลของตังทอนใช่ไหมบอกตังทอนจะคิดแบบเนี้ยอ่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ นั่นคือเหตุผลของเราใช่ไหมคะ เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะเสร็จแล้วเนาะ อ่ะคุณครูจะออกจากหน้านี้แล้วนะคะ มีใครยังไม่เสร็จมีอีกไหม มีไหมคะ มีไหมเอ่ย อ่ะไม่มีใครตอบแล้วแสดงว่าเสร็จกันหมดแล้วเนาะ อ่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆไปตกแต่งใบงานอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันวัน เอ้ย เจอกันชั่วโมงที่สี่วิทยาศาสตร์เนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ใครมีคำถามหน้าข้อนี้ไหมคะ มีใครมีคำถามใบงานนี้มีไหม มีไหมเอ่ย
ครูครับ
ครับ
ผมตอบห้าแต่ว่าผมได้ห้าเศษหนึ่งหนึ่งไม่เอาได้ไหมครับ
ได้หมดเลยตังทอน ตังทอนจะคิดข้อแบบเหตุผลข้อของตังทอนได้เลย
แผนผังผมพูดว่าผมทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมเอาเป็นสิบเอ็ดช่องระบายสีประมาณห้าช่องแล้วที่เหลือก็ไม่ต้องระบายใช่ไหมครับ
แล้วแต่ครับ แล้วแต่ตังทอนเลย ตังทอนจะออกแบบแผนผังการนั่งของตัวเองยังไง แต่อย่าลืมว่าเขาต้องบอกว่าให้เว้นระยะห่างนะคะ เขาบอกว่าให้เว้นระยะห่างด้วย อ่ะ มีใครยังไม่เสร็จมีไหมคะ มีใครไม่ทันมีไหม มีไหมเอ่ย มีไหมคะ อ่ะ แสดงว่าเรียบร้อยกันหมดแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาส่งนะคะ เจอกันวัน เอ้ย เจอกันชั่วโมงต่อไปเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเจอกันเดี๋ยวตอนชั่วโมงต่อไปเข้าเรียนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ